คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ 12/365 เราผิดหวังเราเสียอกเสียใจกับโลกภายนอกที่เราเห็นที่เป็นรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์และผู้คน นั่นเพราะเราคิดว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันเป็นเหตุแห่งความเสียใจความผิดหวังของเราความจริงแล้ว ต้นเหตุจริงๆของสถานการณ์และผลลัพธ์ชีวิตที่เกิดขึ้น เกิดจากภายในจิตของเราทั้งสิ้น ทุกอย่างในชีวิตเราสะท้อนออกมาให้เราได้เห็น กลายมาเป็นผลลัพธ์ของชีวิต กลายมาเป็นเรื่องราวสถานการณ์ชีวิตของเรา ด้วยเครื่องฉายภายใน ด้วยตัวเราเอง ทุกอย่างในชีวิตเราไม่ว่าจะบวกหรือลบ โดยเฉพาะความลบนั้น มันแฝงพาความบวกและการตื่นรู้มาด้วย ทุกอย่างเกิดขึ้นกับเราอย่างมีนัยยะเสมอนะคะ มีความหมายในตัวมันเองทั้งสิ้น ลองเปิดใจค้นหาให้เจอสัจธรรมสำหรับตัวเราเองสำหรับชีวิตเราเองดูนะคะ